สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายอดีและทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายอดีทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ EP นี้นะก็ไปอัปเดตตารางการแข่งขันนะครับในศึกฟุตบอลไทยลีก1นะครับฤดูกาล 2025 ถึง 2026 นะฮะในการแข่งขัน matchday ที่ 2 นะครับไปดูกันเลยนะครับที่โปรแกรมไทยลีก1นะครับนัด Friday Night นะครับวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 2568 นะฮะระยอง FC ครับพบกับนครราชสีมามาสด้า FC นะครับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 19 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดนะครับทางช่อง ais Play Sport 1 นะครับต่อด้วยเกมวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2568 นะครับเวลา 18:30 น.นะครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดพบกับพีทีประจวบนะฮะคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง ais Play Sport 2 คู่ 18:30 น.นะครับอยุธยายูไนเต็ดพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง ais Play Sport 3 และคู่ 19 นาฬิกานะครับชลบุรี FC นะครับพบกับราชบุรี FC คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง ais Play Sport 1 คู่เวลา 19:30 น.นะครับบีจีปทุมยูไนเต็ดพบกับลำพูนวอริเออร์ถ่ายทอดสดทาง ais Play Sport 4 ส่วนคู่วันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2568 นะครับเริ่มกันที่คู่ 18 นาฬิกานะฮะพลังการ FC น้องใหม่นะครับต้อนรับการมาเยือนทีมฟอร์มแรงนะครับอย่างทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับที่นัดแรกก็เอาชนะมาได้ด้วยนะครับโดยคู่นี้จะถ่ายทอดสดทาง ais Play Sport 2 คู่ 18:30 น.นะครับสุโขทัย FC พบกับการท่าเรือ FC นะครับทีมฟอร์มแรงจากฝูงตอนนี้นะฮะก็จะถ่ายทอดสดนะครับทาง ais Play Sport 3 และบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับอีกหนึ่งทีมเต็งแชมป์นะครับจะลงพบกับอุทัยธานีเวลา 19 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ais Play Sport 1 นะครับนี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันนะครับในศึกฟุตบอลไทยลีก1นะครับฤดูกาล 2025 ถึง 2026 นะฮะในนัดที่ 2 นะครับแฟนบอลทีมไหนคิดว่าทีมตัวเองจะผลงานเป็นอย่างไรร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ทางช่อง YouTube ฟุตบอลไทยสายยอดี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสายยอดี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายยอดี้สวัสดีครับ